ฮัลโหล สวัสดีจ้ะพี่จ๋ากลับมาเจอมาเจอกับเจนิด v สอง ช่องใหม่ อีกแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ากับ Fortune Ox ของเราหรือพี่วัวเหอจักจะวัวหรือหมูช่างมันเถอะนะ วัวนั่นแหละปะแต่หน้ามันหมูนะเออ ก็ทุน เก้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋านะ มาดูกันว่าช่วงค่ำๆเช่นนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะ เขาจะจ่ายให้เราไหมจ๊ะพี่จ๋าสำหรับวัวนะจ๊ะปะ เล่นด้วยเบ็ดนี่แหละโอ้โฮปรับก่อน เช่นเคยนะจ๊ะ คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะพี่จ๋า อืม ดูเป็นความบันเทิงดีกว่าเนาะ มา มา มาดูกันว่านะ หลายคนบอกว่า เฮ้ย Fortune Ox มัน มันจ่ายยาก มาดูเหมือนกันว่าเจ๊จะจ่ายยากไหม เพราะว่าก็เลยเอาทุนมา เก้าสิบ บาทไง เออ ถ้าหมดไป เก้าสิบ บาทก็จะไม่เสียดายไงจ๊ะพี่จ๋าเนาะ มาดับโชว์ไปหนึ่งที Very good Super Mega อ้าว ใครบอกจ่ายยากเปิดด้วย Super Mega ห้าสิบนะพี่น้องปะ
太秀了！
เอาไปต่อสิจ๊ะ มา มา อืม มาสิพี่น้องเอ้ยยังไง เออแหม Super Mega ห้าสิบ ใครบอกจ่ายยาก ใครบอกจ่ายยากแค่นั้นแหละ โอ้โฮ อย่าว่าน้อง อย่าว่าน้อง มา ขอเป็นออโต้ ฮัลโหล อุ๊ย ส้มมา ส้มทิ้ง ส้มหยุด บอกให้หยุด Super Mega มา ห้าสิบ เอ้า ยังไง ยังไง ยังไงก่อน อื้อฮือ Very good สวยงาม ต่อด้วยไหม ยังไง ไปจ้ะ อืม สวย สวย เออ อื้อฮือ ดอกนี้แหละ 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 ดอกนี้มันทำไม ไปอีหนู มา สักที ก้อนโตก้อนใจ สามสิบ บาท เติมไว้ก่อน
六六六，
อื้อฮือ
太秀了！
ไปจ้ะ
牛气冲天！
มารอบท้ายท้ายสุด หมุนซ้ำ อื้อฮือ ยังไง อืม ๆ เออ ๆ มา ขอร้อง อ๋อยังไงก่อน ยังไงก่อน ยังไง เออเอาอีกแล้ว สักทีเถอะ อืมพี่น้องพี่น้อง เออสวยดอกนี้คูณสิบคูณสิบ ไปรางวัลก้อนโตมา มา มาเถอะ สักทีอู้ super mega สองร้อยจ้ะพี่จ๋าเลิศอ่ะเลิศนาว่าไป เอาเลิศจริง
赞六六六！
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
太秀了！牛气冲天！
ไปดอกค่ะดอกนี้ได้โปรดเลิศ ก็ลีลาเนาะ ลีลาเนาะ ลีลาจริง ของจริงเปลี่ยนท่านั่งก่อน เอ้ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วเนาะจะแจกร้อนหนักไหม มารางวัลก้อนโต super mega สองร้อยยังไง เอ้า เป็นอีหยังก่อน เป็นอีหยัง เจ๊งงกับเกมนี่วะ ข้ามเลยปะ เล่นเวทหนึ่งไอเราก็เล่นเวทหนึ่งตั้งนาน นะกลัวมันจะเสี่ยงไงเพราะว่า หลายคนบอกว่าเกมพี่บัวเขาไม่แจก นะ ใครมันช่างใจร้าย อือหืออือหือ
赞
เอาจ้า เอาจ้า เอาจ้าบทจะไม่ลงก็ไม่ลงสงสัยไม่ชอบเลขหก ไม่ชอบหรอพี่พี่ไม่ชอบหรอเป็นห้าแล้วกัน เปิดด้วย สามสิบโยกเลยพี่น้อง บาย อือหือ ยังอีกยังอีกยังไงก่อน ยังไงก่อน เอียบเวอร์อะไรเวอร์เนาะ มา
六六六
ริ้วริ้วริ้ว วาซาน
牛财旺盛
รอบสุดท้ายท้ายสุดว่าไง สักที ก็ยังเอื่อยๆอยู่ อื้อฮือ ทำเป็นกระโดด ทำเป็นกระโดด อุ๊ย หมุนซ้ำไปเลยสิจ๊ะพี่จ๋า ได้ไหม ยังไง เอาสิ อื้อฮือ ได้ อื้อฮือ สวย เออ รางวัลก้อนโตก้อนใจ มา ร้อยห้าสิบสอง บาท Very good โอ้โฮ วัวท้อทอง ไปสิ ไปสิ มา อะเฮ้ย อะเฮ้ย มันรู้สึกว่ามันไม่ชอบนะ รู้สึกเบ็ดห้ามันเปื่อย ไปจ้ะ ขอแล้วกันนะจ๊ะพี่วัวของเจ๊ เออ มันเป็นเหมือนลูกครึ่งวัวหมูนะ เจ๊มองไงเป็นหมูวะ ออกมันวัว ยังไงก็ อย่าว่า อย่าหาว่า มา อื้อฮือ อันดับโชว์ไปหนึ่งที มาเมกะ อื้อฮือ Very good เอา Very good เอา Very good เอา Very good
钻
ไปต่อ
牛气冲天
ไปต่อจ้า ไปต่อจ้า อื้อฮือ โอ้โฮ ดอกนี้สวย คูณสิบ มา เออ รางวัลก้อนโตก้อนใจ เฮ้ย มาบ่อย ร้อยยี่สิบ สวย เลิศ สวยเลิศเชิดหยิ่งเขาไว้พี่วัวทอง จะเรียกพี่หมูนะเมื่อกี้
六六六
ส้มชิง แจกค้อนทองบ้างสิ เออ มา ไป
太秀了
เป็นฟีลเงียบๆนะ แกเริ่มเงียบนะ อื้อฮือ รอบนี้หมดไหม ไปต่อที่เบ็ดสี่ เพราะว่าน่าจะชอบเบ็ดนี้
钻
มา ขอร้อง รางวัลก้อนโตก้อนใจ มา เมกะ เฮ้ย มันแจกเมกะบ่อยมาก สุดยอด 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 ทุนไม่หนึ่งร้อย เลิศ ไปต่อ ขอ สงสัยชอบเบ็ดสี่ งั้นก็ยาวๆเลยจ้ะ งั้นกันก็ยาวๆเนาะ
太秀了
อื้อฮือ มา มา
钻
มา โอ้ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องมีจังหวะไหนไหม ที่แบบ อื้อฮือ ใครว่าไม่แตก ใครว่าเกมนี้ไม่จ่าย ทุบนะ
六六六
ทุบนะ แต่ก็อย่างว่าจ้ะ หยุดได้ก็หยุดนะ เพราะว่าถ้าแบบเล่นเริ่มได้แล้ว แนะนำให้หยุดนะจ๊ะพี่จ๋านะ มา ขอร้อง ดอกนี้ยังไงจะหมดโยกแล้ว
秀了
อืม อืม ไปต่อสิจ๊ะ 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 รออะไร เอาอีก ขอ ขออะไร ส้มเช้งมา ส้มหยุด บอกให้หยุด หยุดไม่หยุดนะ ไปต่อ ไม่หยุดเพราะว่าไม่กด เมื่อกี้ลืมกด งง ตื่นเต้น อะไร โอวายมา ใครที่เผลอเข้ามานะจ๊ะพี่จ๋านะ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยได้เลยพี่น้อง แต่ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เจนิดคนนี้นะจ๊ะพี่จ๋า จะขอบคุณอย่างยิ่งที่เอ็นดูนะ
牛财旺盛
มา ไปต่ออุ๊ยส้มมา
太秀了
หยุด อื้อหือ ก็ไปต่อ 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 บอกได้แค่นั้นก็ไปต่อ ก็ไปต่อ ยังไง จังหวะกลุ่มรักไหม อือหือ ขอร้อง
六六六
เดี๋ยวอิหยัง
太秀了
อื้อหือ
六六六
เออ สงสัยไม่ชอบแบบนี้แล้ว เพราะว่าเล่นนานไปหน่อย แนะนำเกมเข้ามาได้นะคะพี่จ๋า เดี๋ยวเจ๊จัดให้นะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หาเกมอยู่ เอาเกมที่แตกเด้อ ไม่ใช่ไม่แตกแล้วไม่ให้เจ๊เล่น ไม่ได้นะ ไป
太秀了
อือหือ ช่วงนี้เจ๊แบบ เจ็บๆหลังนะ ไม่รู้เป็นไร นะสงสัยเป็นเพราะลิฟต์หนีบ <gasps> โอ้ย
钻
ได้โปรดอย่าทำร้ายด้วยการไม่จ่ายอะไรเลย เริ่มลง เริ่มลง bet ก็ลงโครงการคนละครึ่งต้องเข้าเล่น bet สามก็พอ ไปสิบยกดู
牛进百倍。
มา เออ มาอีก ลืมกด
六六六，
อื้อฮือ
牛财旺盛。
ช่วงนี้แบบ อุ๊ย ส้มมาเต็มกราฟขนาดนี้ก็จัดไปเลยสิจ๊ะพี่จ๋ารางวัลก้อนโตก้อนใจ super mega ร้อยห้าสิบ อุ๊ย super mega มาบ่อยนะ ใครว่าน้องไม่มาบ่อย น้องมาบ่อยนะ ไป ก็ไม่ได้ยากที่คิด
太秀了！
ไปอีหนู สงสัยน่าจะชอบ bet น้อยๆนะ เออ mega มา เป็นไง very good นิ้วโป้ง กดนิ้วโป้งให้ สู้เขาไปต่อ
钻
ไป
六六六，太秀了！
ยังจะเงียบยังจะอะไรก่อนล่ะ แกจะดื้อกับฉันไม่ได้นะ
钻六六六，
โอ้ย เจ๊ว่าเจ๊หยุดดีกว่าเจ๊พี่จ๋านะ เพราะว่ารู้สึกว่าเกมมันเริ่มตึงแล้วหลังๆนะ เปิดมาก็โอเค แตกเยอะอยู่ จ่ายเยอะอยู่ super mega ลงถี่นะ แต่หลังๆมาก็คือเหมือนมันจ่ายน้อยแล้วอะ จ่ายก็จ่ายแบบมาก็ bet ไม่เท่าไหร่นะ บางทีก็ไม่ได้เท่า bet ด้วยซ้ำนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ เออ มา เจ๊หยุดดีกว่านะ ยังไงใครที่เปิดเข้ามาก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะ แล้วก็กดไลค์คลิปด้วยนะจ๊ะพี่จ๋านะ วันนี้ไม่ชอบวันหน้าอาจจะชอบนะจ๊ะพี่จ๋า ถ้าเผลอมาเจอกันวันหน้าก็ฝากติดตามช่องให้ด้วยเด้อพี่น้อง และเจ๊อาจจะแบบไลฟ์สดในช่องนี้นะ หรือใครอยากดู เกมอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวเจ๊จัดให้เอาเกมที่แตกด้วยนะเจ๊จะได้แบบกำไรจากตรงนั้นนะจ๊ะพี่จ๋าเนาะมายังไงวันนี้เจ๊ก็ต้องขอตัวก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าแล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอือหือ